หน้าอันปัง
ถ่ายสามคนเอาไว้ติดสามคน
ไม่สองคนมันเข้าอันนี้มันไม่เข้า Anpan มันยังสวยกว่าน้องมันอีก
ทำไมต้องใช้วิธีสกปรกอย่างนั้น เพราะอะไร
ปังหันหน้ามาหน่อยสิลูก
แล้วทำไมมันไม่ชัดเลย
เพราะข้าอยากจะชนะนะครับ อยากชนะ ด้วยวิธีนี้ความฝันของผู้ชาย
ปังยิ้มหน่อย
คือการได้ร่วมกับราชา
ค่ะ
วิธีสกปรกจะไม่สามารถเอาชนะผู้ได้ อย่ามีความหมาย
เห็นแล้วปะ
แพ้
ปังยิ้มหน่อย
มีความหมาย
กระแบงอ่ะกระแบงบัง
สำหรับ
ปังอย่าบังสิ
น่าตีจังเลยวะ
ข้าก็ไม่ยอมแพ้
ราไม่ช้าง
หมุนตัวใหญ่ๆเนาะ
เออขนุนมันยาว
ตัวเท่ากันแล้วเนี่ย
ดูสิ
สูงจะเท่าพี่อยู่แล้วจะถูงจะเท่าเมี่ยนเปาอยู่แล้วอ่ะมายืนอ่ะ
อ่ะแปง